สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ซึ่งทบทวนกันเกี่ยวกับเรื่องของปวดหลังนะครับ เราจะได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องไปผ่าตัดหลังนะครับ อันนี้จำเป็นมากนะครับ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะครับ เรื่องปวดหลังเนี่ย ปวดหลังเนี่ย เชื่อไหมครับว่าส่วนใหญ่อะครับ ถ้าอายุน้อยอะครับ จะเป็นเรื่องกล้ามเนื้อหลังกับเอ็นหลัง นี่คือคนอายุน้อย แต่ถ้าเกิดอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ถ้ามีอาการปวดหลังเนี่ย ให้ระมัดระวังว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องกล้ามเนื้อหลังอย่างเดียวแล้วครับผมครับ มันจะเป็นเรื่องกระดูกไปแล้ว มันจะลงลึกกว่านั้น ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเราดูกายภาพของเรื่องของกระดูกสันหลังนะครับ นี่คือกระดูกสันหลังเป็นแบบนี้นะครับผมครับ นี่ด้านข้าง นี่ด้านข้างกระดูกสันหลัง นี่ด้านหลัง แล้วผิวหนังอยู่ตรงนี้นะครับผมครับ กล้ามเนื้อกับเอ็นอยู่ตรงนี้ กล้ามเนื้อกับเอ็นอยู่ตรงนี้ เกาะอยู่ตรงนี้ ช่วงด้านหลังตรงนี้ แล้วพอลึกไปนิดนึงก็เป็นกระดูก กระดูกสันหลังแล้วนะครับ กระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูกสันหลัง แล้วก็ไขสันหลังอยู่ตรงกลางเนี่ยครับผมครับ เห็นไหมครับว่าองค์ประกอบมันอ่ะ มันตื้น มันตื้นแล้วมันใกล้มากเลยนะครับ ใกล้ผิวหนังมากเลยนะครับ ใกล้ผิวหนังแบบนี้มากเลย สาเหตุของมันว่าปวดหลังเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหลังอ่ะ ทำไมกล้ามเนื้ออักเสบ มันก็เกิดจากนั่งหลังค่อมหรือยกของหนักไงครับ ปวดแต่หลังเฉยไม่มีปัญหาเรื่องการปวดลงขาไงครับผมครับ แต่ถ้าอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าเรานั่งหลังค่อมด้วยยกของหนักด้วย และ สี่สิบ ปีขึ้นไปด้วย มันจะเป็นปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเสื่อมอะครับ ทำไมเรื่องเสื่อม เพราะว่าหมอพูดเสมอว่ากระดูกสันหลังเสื่อม มันเกิดจากกระดูกสันหลังพรุน จำได้ไหมครับ ใครฟังบ่อยๆ กระดูกสันหลังเสื่อมเกิดจากกระดูกสันหลังพรุน ส่วนเรื่องอื่นนะครับ เรื่องอื่นนะครับ เช่น โรควัณโรค เอยโรคเนื้องอก เอยโรคไต เอยนิ่วไต เอยกรวยไตอักเสบ เอยเนี่ย น้อยมาก น้อยมาก สรุปก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี เพราะฉะนั้นปวดหลัง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากอะไร ก็แยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอายุน้อย ก็เป็นกล้ามเนื้อหลังกับเอ็นหลังอักเสบ อายุมากก็เป็นเรื่องกระดูกสันหลังและหมอรอกระดูกสันหลังเสื่อม อันเนื่องมาจากกระดูกพรุน นะครับ จำได้ไหมครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับ ไอ้หมวดที่สามคือโรคมะเร็ง มะเร็งกระดูกสันหลัง วัณโรค เอยโรคไต โรคกรวยไต อันนี้น้อยมาก น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาพูดเกี่ยวเรื่องที่เราเจอกันบ่อยๆก่อน ทำไมกระดูกสันหลังมันเสื่อม หมอพูดเสมอว่าการที่มันเสื่อมได้เกิดจากกระดูกมันพรุน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าทำยังไงอย่าให้กระดูกมันพรุนน่ะ มันจะไม่เสื่อม ไม่เสื่อมมันก็มีปัญหาเรื่องปวดหลังร้าวลงขา เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาเราต้องมีตรรกะที่ถูกต้องคือเราต้องไปแก้ปัญหามันก่อน คือต้องทำยังไงอย่าให้กระดูกมันพรุนก่อน และสาเหตุกระดูกพรุนคืออะไร ใช่ไหมครับ หลักๆ เอฟ ซี จำเลยนะครับว่า <coughs> ปัญหาของกระดูกพรุนในร่างกายคนเรา factor หลักๆ อันหนึ่งนะครับ ก็คือการกินอาหารที่มีแคลเซียมไม่พอ ร่างกายคนเราเนี่ยต้องการแคลเซียมวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวัน เพื่อใช้ในการทำงานของกล้ามเนื้อ หัวใจและเส้นประสาท ทุกคนใช้เหมือนกันหมดนะครับ ไอ้กินเข้าไปวันละแปดร้อยทางปากนะครับมันจะวิ่งเข้าสู่กระแสเลือดเข้าสู่ลำไส้ก่อนแล้วไปกระแสเลือดได้แคลเซียมในเลือดได้ แปดจุดห้าถึงสิบจุดห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ทำให้หัวใจแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็เส้นประสาทแข็งแรงแล้วก็เลือดแข็งตัว และแคลเซียมแปดร้อยได้มาจากไหนใช่ไหมครับ เอฟ ซี ได้จากตรงนี้แหละครับผมครับอาหารสามมื้อไงอาหารสามมื้อนั้นจะทำให้แคลเซียมต่อร่างกายแปดร้อยครับผมครับ นั่นคือหลักของมันเลยนะครับอาหารสมัยปู่ย่าตายายเราเองเนี่ยเป็นอาหารที่ดีมีแคลเซียมเยอะไปท้องไร่ท้องนามีปลาซิวปลาสร้อยกุ้งแห้งกุ้งฝอยกินทำหมกปลาทำปลาทอดอะไรเงี้ยแคลเซียมเยอะมาก ปัจจุบันนี้อาหารบ้านเราล่ะครับมีน้อยมากเลยเพราะว่าอะไรเราโตมาจากร้านสะดวกซื้อเด็กรุ่นใหม่นะครับไปร้านสะดวกซื้อกินแฮมเบอร์เกอร์ กินขนมปังกินฮอทดอกลูกชิ้นไม่มีแคลเซียม กองอาหารวิจัยมาแล้วว่า อาหารคนไทยถัวเฉลี่ยมีแคลเซียมจริงๆอ่ะในอาหารสามมื้อสี่ร้อยมิลลิกรัมเองครับเราต้องการแปดร้อยอะครับเกิดอะไรขึ้นตายสิครับผม หัวใจวาย หัวใจวายตาย นะครับอัมพาต แงกแล้วก็ เรียบร้อยแต่ในความเป็นจริงคือเราตายไหมครับร่างกายเรามันตายไม่ได้หรอกมันตายง่ายๆไม่ได้ ว่าแล้ว ร่างกายก็ให้ต่อมพาราไทรอยด์ที่อยู่ที่คอนะครับผมครับที่อยู่ด้านหลังต่อมไทรอยด์เนี่ย ส่งฮอร์โมนพาราไทรอยด์ ไปสลายเอาแคลเซียมออกจากกระดูกมาใช้ จากอาหารสี่ร้อยจากกระดูกอีกสี่ร้อยรวมกันเป็นแปดร้อยโอเคไหมโอเค ได้ที่มีปัญหาคืออะไรกระดูกนี่ครับมีปัญหาก็จะพรุนอย่างนี้นะครับผม ที่หมอพิเชษฐ์พูดตะกี้ว่าทำไม คนเราถึงกระดูกพรุน ก็เพราะว่าร่างกายเราอ่ะดึงแคลเซียมออกจากกระดูกมาใช้งานทุกๆวันอันเนื่องจากการที่เรากินอาหารมีแคลเซียมไม่พอไม่ใช่คนไทยเราอย่างเดียวนะครับทั่วโลกครับทั่วโลก แล้วโรคกระดูกพรุนมันเลยเป็นปัญหาหลักของทั่วโลกณปัจจุบันนี้ นั่นคือหลักของมันเลยนะครับผมครับเราไม่ต้องการให้มันดึงจากกระดูกทำไงง่ายนิดเดียวกินแคลเซียมข้าวโพดครับวันละสี่เม็ด ในเมื่ออาหารมีแค่สี่ร้อยดึงแคลเซียมจากข้าวโพดสี่ร้อยกระดูกก็แข็งแรงขึ้นไม่ถูกดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกหลายๆท่านก็จะถามหมอนะครับว่าก็กินแคลเซียมอยู่แล้วนี่ กินแคลเซียมอยู่แล้วนะครับแคลเซียมในตลาดนะครับ แคลเซียมสีขาวแคลเซียมคาร์บอเนตทำจากหินปูนและกระดูกสัตว์มันไม่ละลายน้ำนะครับมันไม่ละลายน้ำเรากินขนาด หนึ่งพัน มิลลิกรัมอะครับมันเข้าสู่ร่างกายละลายไปละลายมานะได้สูงสุดคือหกสิบเองนะครับผมเห็นไหมครับหกสิบ ท้องอืดท้องผูกแล้วก็ถ่ายแข็งเพราะอะไรเพราะมันไม่ละลายน้ำมันก็เลยไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายมันอยู่ในลำไส้ลำไส้ลำไส้จนไปถึงก้นนะครับแล้วจนถ่ายแข็งป๊อกเป็นหินตอนเช้าอะครับมันถ่ายแข็งนั่นคือแคลเซียมคาร์บอเนตทำไมหมอจะบอกว่าต้องกลับไปกินแคลเซียมข้าวโพดตัวนี้ เพราะว่าอะไรแคลเซียมข้าวโพดนี้คือแคลเซียมที่ผลิตจากวิตามินซีในแป้งข้าวโพดใช่ไหมครับ มันละลายน้ำได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับผม มากกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตสองเท่า แต่พอไหมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดไม่พอ เพราะเราต้องการอีกสี่ร้อยใครจำอยู่ตะกี้จำได้ใช่ไหมต้องการอีกสี่ร้อยต้องกินสี่เม็ดสี่เม็ดได้เท่าไหร่เกือบเกือบหกร้อย กับอาหารอีกสี่ร้อยเป็นพันหนึ่งพอไหมโอ้ยใช้ได้ละไม่ดึงกระดูกนั่นคือสาระสำคัญของการกินแคลเซียมไม่ถูกตัวก็คือกินแคลเซียมข้าวโพด หรือแคลเซียม L-threonate ที่ผลิตจากวิตามินซีในแป้งข้าวโพดไม่ใช่แคลเซียมคาร์บอเนต การที่คนเราเนี่ยอายุมากกว่าสี่สิบปีขึ้นไปเวลาเรามีปัญหาเรื่องปวดหลังนะครับส่วนใหญ่จะเกิดจากกระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อมตรงนี้ อันเนื่องมาจากกระดูกกับตรงนี้มันพรุน แล้วมันพรุนเกิดจากเรากินอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอแน่ๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเกินมีแต่ขาด เพราะฉะนั้นเวลามันเสื่อมมันก็ทำให้เกิดอาการอะไรได้บ้างก็ปิ้นหมอนรองกระดูกสันหลังปิ้นได้เห็นไหมครับพอมันเสื่อมปุ๊บพอมันเราเรายกของหนักมันก็ปิ้นแบบนี้เห็นไหมครับปิ้นไปทับเส้นประสาทขาแบบนี้ ไอ้เส้นประสาทขาตัวเนี้ย มันก็วิ่งลงขาครับผมลงด้านหลัง ก็ร้าวลงขามันทับอะครับผมปิ้นแล้วทับ พอเราพอเรานั่งหลังตรงไม่ยกของหนักมันก็จะค่อยๆยุบลงไปแบบนี้ได้บ้างเห็นไหมครับก็ค่อยๆหายไป ไม่ทับ นี่คือสาระสำคัญของกระดูกที่มันพรุนพอพรุนเสร็จปุ๊บมันก็เสื่อม เสื่อมเสื่อมแบบตะกี้นี้ไอ้ตัวที่เสื่อมมันก็เลยพอเรายกของหนักก็นั่งหลังค่อมก็ปิ้นแบบนี้นั่นคือกลไก หลักของมันในการที่เราปวดหลังร้าวลงขาครับผมครับ ที่มันร้าวลงขาตามเส้นประสาทแบบนี้ เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันง่ายนิดเดียวครับผมครับว่าสาเหตุเกิดจากไอ้ตัวนี้ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงไม่แข็งแรง ที่มันไม่แข็งแรงเพราะมันพรุนจากเรากินอาหารมีแคลเซียมไม่พอแล้วมันดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกมาใช้ พอมันพรุนมันเลยเสื่อมเสื่อมก็เลยปิ้นแบบนี้ เห็นไหมครับผมครับแล้วเราจะทำยังไงเมื่อกี้หมอบอกแล้วจำได้ไหมครับเราก็กินอาหารที่มีแคลเซียมเพียงพอถ้าแคลเซียมเพียงพอมันเข้าไปเสริมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สามชิ้นนี้ ไม่ได้แข็งแรง แต่ถ้าเรากินอาหารปัจจุบันนี้ยังไงมันก็ไม่พอเพราะว่าเราจะกินอาหารต้องเป็นสองเท่าที่เรากินไม่ได้มันทำให้เราเองพรุนตลอดเวลาวิธีการแก้ปัญหาหมอพิเชษก็บอกว่าเรากินตอนนี้เข้าไปวันละสี่เม็ดเช้าสองเย็นสองเนี่ย แคลเซียมข้าวโพดก็จะไปเสริมตรงนี้เสริมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นเพราะตรงนี้เป็นกระดูกจริงตรงนี้เป็นกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนก็ประกอบด้วยแคลเซียมเหมือนกันถ้ากินแคลเซียมข้าวโพดจะเสริมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับพอร่างกายได้แคลเซียมเพียงพอร่างกายก็จะไม่ดึงแคลเซียมออกจากกระดูกหมอนรองกระดูกมาใช้แล้วแคลเซียมที่เพียงพอนั้นก็จะย้อนกลับไปเสริมสร้างตรงนี้อีกรอบนึง ตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นพอแข็งแรงขึ้นมันกดมันมันเสื่อมไหมครับมันไม่พรุนแล้วมันก็ไม่ค่อยเสื่อม หลายๆคนว่าเสื่อมแล้วเสื่อมเลยผิดครับผม กระดูกสันหลังเสื่อมแล้วมันเสื่อมก็จริงอยู่แต่มันทำให้หายพรุนได้นะครับ มันเสื่อมช่างมันแต่ทำให้มันหายพรุนก่อนเพราะมันหายพรุนมันก็แข็งแรงขึ้น พอแข็งแรงขึ้นกดมันปิ้นไหมกดก็ไม่ปิ้นไม่ปิ้นจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บเพราะมันแข็งแรงไอ้ปวดหลังร้าวลงขาก็หายหายขึ้นมันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปทรมาน ไม่ปวดทรมานแล้วไม่ต้องผ่าตัด แต่ว่าถามว่าใช้เวลานานไหมอย่างน้อยๆก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนการเสริมสร้างกระดูกและข้อแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเกิดทำตามหมอพิเชษฐ์ได้ถูกทุกข้อ จะเร็วกว่านี้แล้วทำยังไงทำตามหมอพิเชษฐ์ทำยังไงหมอพิเชษฐ์มีคำแนะนำ จะต้องหนึ่งนั่งตัวตรงๆจำได้ไหมครับอย่านั่งหลังค่อมนั่งตัวตรงๆสุขลักษณะนะครับแล้วอย่ายกของหนักจำได้ไหมครับใครปวดหลังร้าวลงขาตอนนี้ถ้านอนที่ดีคือนอนชันเข่าครับข้อต่อมาคือพยายามอย่าให้อ้วนนะครับการที่อ้วนนะครับน้ำหนักเกินหกสิบกิโลในคุณผู้หญิงนะครับจะทำให้กระดูกสันหลังมันรับหนักได้มากไม่ไหวครับผมครับแล้วกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยู ซี ทู จำได้ไหมครับเมื่อกี้หมอบอกแล้ว การรักษาปวดหลังการดูแลปวดหลังร้าวลงขาให้ทำแบบนี้แล้วถ้าขณะที่ยังปวดอยู่ก็สามารถที่จะพบแพทย์ เพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมได้หรือทำคู่ขนานกันไปก็ได้ หรือเอ็กซเรย์กับ เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยเพื่อจะรับการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดคือไม่ใช่ปวดขามากต้องผ่าตัดไม่ใช่นะครับข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดคือทำตามหมอเต็มร้อยแล้วไม่หายภายในสองเดือนหรือสามเดือนหนึ่งนะข้อหนึ่ง สองคือมีขาลีบขาอ่อนแรงอันนี้จำเป็นเขาแสดงว่าเป็นมานานแล้วนานเกินกว่าที่เราจะฟื้นฟูได้โดยการดูแลทางยาหรืออาหารเสริม นะครับ แล้วการผ่าตัดนั้นก็อาจจะผ่าตัดหมอนรองกระดูกออกนะครับหรือจะทำข้อกระดูกเทียม ตรงนี้เทียม นะครับหรือ ผ่าตัดหรือถ้าเกิดมันเสื่อมมากแล้วกระดูกกระหน้ามันถลายก็เห็นกระดูกมันถลายอย่างนี้ใช่ไหมครับผมนี่เห็นกระดูกถลายไหมครับ หมอนรองกระดูกมันเสื่อมแล้วมันถลายหน้าเห็นไหมครับมันถลาย ก็ไปผ่าตัดฟิกกระดูกนี้ไว้ ด้วยสกรูนะครับยึดไว้ แต่หมอไม่อยากให้ผ่าตัด แล้วไม่อยากผ่าตัดทำยังไงก็กลับไปสู่เรื่องเดิม ทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นโดยการกินแคลเซียมข้าวโพดเสริมสร้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดยการกิน ยู ซี ทู เสริมสร้างตรงนี้ให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นพอตรงนี้แข็งแรงขึ้นเรากดเป็นไงครับมันก็ไม่ปริ้น นั่นคือการเสริมสร้างที่ถูกต้องจริงๆนะครับในการเสริมสร้างกระดูกข้อจริงๆแล้วตัวนี้เป็นการที่เราเสริมสร้างที่ถูกต้องตามมาตรฐานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหมอพิเชษฐ์พูดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกระดูกสะโพกนะครับบิ่นกินแคลเซียมหายไหมคะ กระดูกสะโพกใช่ไหมครับกระดูกสะโพกเนี่ยจริงๆแล้วนะครับผมครับ ใครมีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อทั้งหมด กระดูกและข้อปัญหามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากกระดูกมันพรุน เอฟ ซี ถ้าใครฟังหมอบ่อยๆครับจะเข้าใจเลยว่าปัญหาเรื่องกระดูกและข้อทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากกระดูกมันพรุนพอมันพรุนแล้วมันก็เลยเสื่อม พอเสื่อมแล้วมันทำให้เกิดมีอาการปวด มีอาการปวดมีอาการหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นถ้าข้อสะโพกมีปัญหา ใดๆหรือปวดสะโพกหรืออะไรก็ตามกินแคลเซียมข้าวโพดกับ ยู ซี ทู จะดีขึ้นครับผมครับเพราะว่ามันเสริมสร้างกระดูกและข้อทั้งตัวนะครับกระดูกทรุดเคสเดียวกันไหมคะอายุสี่สิบเจ็ดแล้วเสริมแคลเซียมทันอยู่ไหมคะ กระดูกทรุดใช่ไหมครับคือตรงนี้ทรุด กระดูกสันหลังทรุดตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ทรุด ทั้งตรงนี้ทรุดตรงนี้ทรุดทรุดมันทรุดได้หมดทั้งกระดูกและหมอนกระดูกสันหลัง <coughs> ถามว่าทันไหม ไม่มีคำว่าสาย จะทรุดจะปิ้นจะเคลื่อนไม่ต้องกลัว ไม่หายทรุด แต่มันแข็งแรงขึ้นนี่คือหลักการของมันเลยครับผมครับคือไม่ใช่หมอบอกว่ากินปุ๊บแล้วมันจะหายทรุดแล้วฟูขึ้นมาเหมือนเดิม มันผิดวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นเสริมแคลเซียมข้าวโพดเข้าไปกับ ยู ซี ทู เสริมแคลเซียมข้าวโพดเสริมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสริม ยู ซี ทู เสริมตรงนี้นะครับก็คือเสริมแคลเซียมข้าวโพด เสริม ยู ซี ทู แบบนี้แบบนี้ มันไม่หายทรุดแต่มันแข็งแรงเพราะแข็งแรงเกิดอะไรขึ้นแข็งแรงกดมันจะไม่ปิ้นไงครับผมครับถ้าแข็งแรงมันกดไม่ปิ้นถึงมันทรุดมันก็ไม่ปิ้น ปวดช่วงเอวร้าวลงขารู้สึกขาตึงๆต้องทานโปรตีนแบบไหนคะ จุดเริ่มต้นอันนี้เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังไปเบียดเส้นประสาทขาแล้วนะครับมันเบียดแล้วนะครับการที่มันตึงๆขาจะต้องไปเป็นเบียดอย่างนี้แล้วนะครับ ใครปวดหลังร้าวลงขาปวดหลังตึงๆขาปวดหลังลงสะโพกปวดสลักเพชร มันร้าวตึงๆมันเป็นหมอนรองกระดูกมันเริ่มเสื่อมแล้วครับผมครับเราต้องรีบดูแลให้มันแข็งแรงขึ้นโดยการกินแคลเซียมข้าวโพด ยู ซี ทู ปวดสะบักเป็นรองช้ำ เริ่มมีเสียงเข่าเป็นบางครั้งอายุหกสิบอายุหกสิบปีแล้วเนี่ยครับกระดูกพรุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอน เพราะฉะนั้นวิธีการดูแลคืออย่าให้กระดูกมันพรุนรองช้ำที่ฝ่าเท้ามันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เสียงเข่าที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันก็จะดีขึ้นนะครับส่วนรองช้ำนั้นอย่าลืมใส่รองเท้าพื้นนุ่มๆด้วยนะครับใส่รองเท้าผ้าใบนุ่มๆในในบ้านด้วยนะครับนอกบ้านก็ใส่รองเท้าอยู่แล้วแต่ในบ้านต้องใส่รองเท้าพื้นนุ่มๆเลยครับที่จะหายนะครับอยู่ในบ้านเราถอดรองเท้าเดินถูกไหมครับการที่เราถอดรองเท้าเดินทำให้เอ็นฝ่าเท้ามันกระแทกกับพื้นแข็งๆอ่ะถ้าเป็นพื้นพื้นหินอ่อนหรือพื้นกระเบื้องอะครับผมมันจะยิ่งเจ็บเท้าผ่าตัดน่ากลัวไหมครับ ผ่าตัดไม่น่ากลัวหรอกครับ แต่มันผ่าแล้วมันควรจะคุ้มค่าในการที่เราจะไปผ่าตัดนั่นหมายความว่าเราจะต้องดูแลโดยการกินยาดูแลสุขภาพเสริมสร้างกระดูกและข้อแข็งแรงแล้วแล้วมันไม่ยอมหายสักทีไปผ่าตัดครับเพื่อเอาตรงที่มันปิ้น ออกไปครับแต่ถ้าเกิดเรายังทำไม่เต็มที่ เรายังไม่ฝึกนั่งหลังตรงเลยเรายังไม่หลีกเลี่ยงการยกของหนักเลยเรายังไม่เคยเสริมสร้างกระดูกและข้อแล้วเราไปผ่าตัดแล้วมันจะหายยังไงครับผมครับมันก็หายชั่วคราวเฉยๆ ผ่าตัดไม่น่ากลัวแต่ปัญหาคือมันไม่หายขาด เพราะว่ามันรักษาแค่ชั่วคราวเฉยๆการผ่าตัดนั้นไม่ได้ทำให้กระดูก กับหมอนรองกระดูกแข็งแรงขึ้นนะครับ เอฟ ซี จำดีๆนะครับการผ่าตัดนั้นมันทำให้โรคมันหายไปใช้แก้ปลายเหตุเฉยๆแต่ต้นเหตุกระดูกพรุนมันยังไม่ได้แก้เลยนะครับแล้วมันจะหายขาดยังไงครับเดี๋ยวมันก็เป็นใหม่เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอกลัวคือหมอกลัวการเป็นใหม่ครับเพราะฉะนั้นมันเลยต้องดูแลไม่ให้ต้องผ่าตัดให้กระดูกและข้อมันแข็งแรงก่อนนะครับคนหมดประจำเดือนทานอาหารเสริมตัวไหนคะ คนหมดประจำเดือนนะครับทานอาหารเสริมตัวไหน หนึ่ง แคลเซียมข้าวโพดครับหมดประจำเดือน ต้องทานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปทานเลยก็ผมครับเป็นมาตรฐานจริงๆแล้วทานได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับแต่เนื่องจากว่า สิบห้า ปีเนี่ย แคลเซียมยังสะสมในร่างกายเยอะอยู่ถึงมันดึงมันยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังไม่พรุนมาก เป็นไงบ้างครับวันนี้หมอพูดเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าเรื่องกระดูกเนี่ยเพราะมันคนถามหมอเยอะมากแล้ววันนี้ก็เจอคนไข้เยอะมากจนหมอรู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดน้อยไปเดี๋ยวคนไข้เราไม่หายอ่ะเราอยากให้หายอ่ะเพราะมันหายได้กระดูกต้องหายได้วัยทองต้องหายได้เข่าต้องหายได้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีอายุยืนยาวถึง เก้าสิบ ปีที่แข็งแรงทุกท่านนะครับปวดหลังเล่าขาต้องหายขาดนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านมีปัญหากระดูกพรุนแฝงอยู่ แคลเซียมเม็ดเนี่ยสามารถที่จะเสริมกระดูกได้จริงนะครับแคลเซียมเนี่ยเขามีนามสกุลของเขาอยู่ถ้าเกิดนามสกุลถูกชนิดของเขาก็สามารถเสริมกระดูกได้ อาหารในบ้านเราปัจจุบันนี้ไม่มีแคลเซียมน้อยมากเลยนะครับคนเราต้องการแคลเซียมวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวันนะครับ